อัปเดตพยากรณ์อากาศภาคอีสานมื้อนี้ห้าพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาเบิ่งกันเลยว่าจังหวัดใดมีลุ้นฝนเพื่อพี่ๆน้องๆทุกท่านจะตากผลผลิตทางการเกษตรเนาะมื้อนี้ภาคอีสานก็มีฝนเล็กน้อยเฮาไปเบิ่งกันเลยห้าพฤศจิกายนหกหกบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมภาคเหนือตอนบนและภาคอีสาน ตอนบนของประเทศไทยมีกำลังอ่อนลักษณะเช่นนี้ก็สิส่งผลให้ภาคอีสานมีหมอกในตอนเช้าและมีฝนเล็กน้อยเฮามาเบิ่งกันเลยว่ามีฝนประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะจ๊ะสำหรับภาคอีสานตอนเช้าก็จะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสิบของพื้นที่เน้นในส่วนของจังหวัดโคราช บุรีรัมย์และสุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตอนนี้เรดาร์ยังบ่มีออกมา ถ้ามีออกมาแอดมินอัปเดตให้ทราบขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมรับฟังนะจ๊ะมีหยังคอมเมนต์พูดคุยแจ้งข่าวกันได้ คลิปนี้แอดมินลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ